ผมก็ขอเปิดการจับปลาห้วยดอนแดง ณ บัดนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับผมครับ ช่องอิสานบ้านนายเพชรครับ ครับ มื้อนี้ครับผมพาพี่น้องมาลงหนองจับปลาการกุศลครับ อยู่ที่หนองบ้านดอนแดงครับ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครครับ มื้อนี้บัตรราคา 60 บาทครับ ทุกที่นั่ง 60 บาทครับ ไปติดตามรับชมคลิปกันได้เลยครับ
โอ้ เพิ่นหว่านแหไว้บ่นี่บ่ หว่านแหไว้แม่นบ่ครับ
บ่รู้นำเขาเจ้า
สงสัยแห แต่ปลาน้อยเนาะ
แต่ปลาน้อย กระดุมทีเด้ ยกดูคันนี้พอดี
ยกเลยครับ ปลามันกำลังแล่น
ข้อยละบ่ถนัดยกนะ คนทั้งคนยกขนาด
อุ้ย มันทางหัวหนองพุ้นเนาะ
เออ
พุ้นน่ะ ป้า ดี กำลังมา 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 โอ้ ข่อยว่าแล้ว ผู้หมานนี่ไปอยู่ไสกะหมานเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย ปลาขาวครับ ปลาขาว
เออ ปลาขาว
เออ ปลาขาวใหญ่ อยู่ไกลๆ <laughs> หมานคือเก่าเนาะเราเนาะ ดึงไปอยู่พุ้นยังหมานคือเก่าอยู่ <laughs> เรียบร้อย ตัวใหญ่อีกแล้ว ปลาน้อยครับ หลายขนาด โอ้ โดดออกแล้ว ยกเลยแม่ ยกดูๆ ปลากำลังแล่น ปลากำลังแล่น โจ โอ้ย ทางใต้พุ้น
นี่ล่ะ
กำลังสิขึ้นห้าง
แล้วสิตกน้ำ
<laughs> เออ เออ พี้ครับ ทางพี้ครับ โอ้ พุ้น ส่วนมากจะเป็นปลาน้อยครับ หลายอีหลี โอ้ย พี้ อีหยัง อีหยัง อู้ ปลาค่อใหญ่ ป้า แห เต็มแหพี่น้องเอ้ย <laughs> เด็กน้อยกับน้ำเนาะ มันก็มักพอปานหยังแหล้ว <laughs> โอ้ย อ้าว มาลุ้นกระดุ้งใหญ่ครับ ไห้อีกแล้วทางบน <laughs> ปลาน้อย ปลาน้อย โอ้ย เต้นออกเบิดทางนี้ โอ้ย โอ้ย โดดออก โดดออกเบิดครับ โอ้ โอ้ย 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 ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
โอ้ ปลาค่อเยอะ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ อื้อหือ เต้นโด่งๆ ครับ เต้นโด่งๆ ครับ โอ้ย ถืกคักถืกแน่ กระดุ้งใหญ่ ใส่ชูชีพอยู่บ่ล่ะนะ ลุ้นกระดุ้งใหญ่ครับ โด่งเด่ง โด่งเด่ง โอ้ย เอ้ย บาด
จกบ่ได้เลยเหรอ
เฮ้ย ให้ข้อยหว่านซั่น
เออ ตอกเหยียบบางอย่าง
ยายุทธ กลยุทธ์ก็แล้วแต่นะครับ เฮ็ดเอานะครับ เปิดให้เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ จนฮอด 5 โมง 6 โมงแลง จนสมมาพาควรพุ้นละไปนะครับ ท่านผู้เดชานะครับ เปิดเพลงฉลองจักหน่อยนึงด้วยนี่ เอา สำหรับผมก็คงจะพบปะกับพี่น้องส่ำนี้เด้อ วันที่ 11 พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ขอนตอไม้เนาะ
ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องครับ หนองบ้านดอนแดงครับ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครครับผม บัตรราคา 60 บาทครับ อื้อหือ เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาครับ พุ้นล่ะ โอ้ย สองกระเป้ครับ อื้อหือ สองกะละมังครับ มื้อนี้ครับ
ครับพี่น้องครับ ช่องอีสานบ้านนายเพชรครับ ผมก็ขอฝากนะครับ ขอฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ครับ มื้อนี้ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ มื้อนี้
ลงปีเว้นปี ลงปีนี้แล้วก็ปีหน้า ซอยประชาสัมพันธ์บอกต่อๆ กันไป วันที่ 11 ครับ ลงแน่นอนครับ จับแน่นอนครับ บัตรราคา 100 บาทครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่มีสะดุ้งซิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับ สะดุ้งซิ่ง ทางคณะกรรมการรู้สึกว่าจะเอาเปรียบพี่น้อง สะดุ้งน้อย แหเดิน แห หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้อง ส่ำไล่ปลาให้สะดุ้งใหญ่ครับ ก็เลยในปีนี้มติคณะกรรมการครับ บ่รับสะดุ้งซิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อครับ สะดุ้งซิ่งห้ามครับพี่น้อง นอกนั้นได้เบิดครับพี่น้องครับ แหเดิน แหห่างครับ หรือว่าสะดุ้งน้อยธรรมดาครับพี่น้อง เป็นเรื่องปกติครับ ห้ามแต่สะดุ้งใหญ่ครับ ในวันที่ 11 ครับ ฝายห้วยบ่อดอนปอ หนองแสนตอ หนองซา หนองเลือ หนองปลาขาวใหญ่ หนองปลาดู่ใหญ่ครับ